ไปได้ไหม ค่ะ ค่ะ สามพี่น้องขี่จักรยาน เลาะปูตาปาร์ค นำทีมโดยพี่ข้าวหอมตามด้วยพี่กระจ้าแล้วก็ตบท้ายด้วยข้าวกล้อง ซิ่งก่อนเพื่อนเลย ไปทางไหนก็ได้ที่จะผ่านร้านขายของ เลี้ยวค่ะ อ่า yes that's right ไม่เป็นไร stop ก่อน